หลังจากที่เราปักชำต้นยี่หร่าแบบควบแน่นมาเป็นเวลา1เดือน วันนี้พี่อ้อก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่าเขามีรากงอกแล้วหรือยังนะ เราก็จะสามารถดูได้จากบริเวณก้นขวดนะคะ แต่ว่าพี่อ้อก็ยังมองไม่เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ตอนนี้ก็เห็นมีรากบริเวณนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ นิดนึงค่ะ แต่ว่าบริเวณอื่นก็ยังสังเกตไม่เห็นนะคะ แต่จากการที่เราดูที่ต้นเขานะ ถ้าต้นเขายังเขียวสดแบบนี้แล้วก็ ก่อนที่พี่อ้อจะปักชำเนี่ย พี่อ้อก็ได้ตัดใบออกไป เหลือประมาณสัก 2-3 ใบนะคะ แต่หลังจากที่เราชำเป็นเวลา1เดือนเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเขามีการเจริญเติบโตใช่ไหมคะ ต้นเขาก็จะยืดตัวสูงขึ้นแล้วก็มีใบเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่ายังไงเขาก็ต้องมีรากแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะเปิดถุงดูค่ะ แล้วก็จะ เอา ก็จะตัดขวดนี้ออกนะคะ เพื่อที่จะดูรากว่าตกลงเขามีรากแล้วหรือยัง จริงๆพี่อ้อก็รู้แหละว่าเขามีรากนะคะ แต่พี่อ้อก็อยากจะให้ทุกคนได้ชมนะคะว่าเขามีรากจริงๆนะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะเอาถุงออกค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ยก็จะเห็นว่าเขามีความแตกต่างนะคะ จากการที่ ตอนที่เราปักชำพี่อ้อก็ตัดใบออกไปเกือบหมดเลยนะคะ เหลือประมาณ 2-3 ใบ ตอนนี้เขาก็มีการเหมือนเขามีการเจริญเติบโตขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ท่านผู้ชม ปกติก็จะมองเห็นรากตรงนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อจะใช้กรรไกรตัดนะ ตัดนี้ลงมาเลยนะคะ หลังจากที่พี่อ้อเอาเขาออกจาก ขวดแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเอาเขาลงปลูกในกระถางเลยค่ะ เพราะว่าก็ เป็นเวลา1เดือนแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีการเจริญเติบโตก็แสดงว่ายังไงเขาก็ต้องมีรากแน่นอนค่ะ แต่ว่าบางทีเราก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่เดี๋ยวพี่อ้อก็จะโชว์ให้ดูนะ โอ้ย มีแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เห็นรากใช่ไหมคะ เนี่ยรากเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ นะคะ ต้นเขาก็เจริญงอกงามดีนะคะ จากการที่เขามีแค่ 2-3 ใบ ตอนนี้ก็มีใบ เกือบ10ใบแล้วนะคะ แล้วก็มีรากเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปลูกกันนะคะ พี่อ้อก็ได้เตรียมดินเอาไว้แล้วนะคะ เตรียมดินปลูกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ การที่เรามีดินที่ดีนะคะ ปรุงดินดีแล้วเราก็เอามาปลูกพืชเนี่ยก็จะทำให้พืชเจริญงอกงามดีค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราปลูกพืชนะคะ เราเอามาจาก ตรงไหนเราก็ควรที่จะเอาดินเขาติดมาด้วยนะคะ แต่การที่พี่อ้อเอาดินออกเนี่ยก็เพื่อที่จะต้องการให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเขามีรากออกมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ การปักชำแบบควบแน่นเนี่ยก็จะได้ผลดีนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วเราควรที่จะเอาดินที่เราปักชำเอาไว้น่ะ มาพร้อมกับต้นเขาด้วยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ตายค่ะ เราก็ปลูกลงไปเลยนะ เราก็กดดินให้แน่นนิดนึงนะคะ เพื่อที่ต้นเขาจะได้ไม่ล้มค่ะ ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาดินที่ติดมากับต้นเขาเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปด้วยนะ แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มารดน้ำกัน ต้นยี่หร่าก็เป็นผักสวนครัวที่ควรปลูกเอาไว้ประจำบ้านนะคะ เพราะว่าบางทีเราไปซื้อที่ตลาดเนี่ย บางครั้งก็จะไม่มีขายนะคะ ไม่เหมือนกะเพรานะ กะเพราเนี่ยจะมีขายตลอด แต่ว่าต้นยี่หร่าเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะคะ หายากค่ะ หรือถ้าใครยังไม่มีต้นที่จะเอาไว้ขยายพันธุ์ เราก็สามารถที่จะซื้อเป็นเมล็ดที่เป็นซองนะคะ เอามาเพาะได้นะ แล้วเราก็ขยายพันธุ์ได้ต่อไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ